Kick.
Everybody shake it, baby.
สวัสดีครับอยู่กับ Channel ART-ZA Thailand นะครับวันนี้พามาดูพามาชมนะครับ Isuzu ดีแม็ก 4 ประตูผลงานการติดตั้งของร้าน Sound Idea หนองแขมนะครับ เดี๋ยวพาชมผลงานกันก่อนเดี๋ยวงบประมาณรายละเอียดเดี๋ยวว่ากัน
I don't know you, but I know that you special. Fuck a verse, fuck a hook, I use the whole instrumental.
อันนี้ สีชมพูลูกค้าเป็นคน
Just to reiterate the commitment I
request มานะ ครับ ตอนนี้งาน 90% แล้วพร้อมส่งงานวันพรุ่งนี้นะครับอันนี้เอามาให้ชมกันก่อน
I'm more than interested. Maybe I'm infatuated.
เป็นระบบ sub 12 นิ้วนะครับแม่เหล็ก180ไว้3นิ้วนะครับเป็นนี้เป็นงานประกอบของทางร้านนะครับ
Your ass, I call that assassination.
แล้วก็เสียงกลาง8นิ้ว2คู่นะครับเป็นเฟสปลั๊กแม่เหล็ก Y35 นะครับ
Here I go again like White back in the day.
แล้วก็เสียงแหลม 2 คู่
I'm crazy and you crazy too, but I love that shit.
ประมาณนี้เลย
You're bad and you're broken too, but I love that shit.
แล้วก็ เป็นระบบ power amp เป็น
Just be open to the possibility of me and you.
ไตแอมนะครับ3แอมป์
That's all I ask.
power amp 3 ตัวครับ
I've had the hoes, I got the cash to throw on you.
จากแบรนด์โมนาลิ ซานะครับ
Just be open to the possibility of me and you.
แยกอิสระนะ ครับ sub
That's all I ask. I've had the hoes, I got
ขับ sub ขับกลางขับแหลมนะครับระบบไตแอมจบสุดครับผม
got me going down,
อันนี้งาน sound
down. Got me living on a tightrope.
เป็นอะคริลิกโค้งนะครับ
Got me going down, down,
ผลงานการติดตั้งจากร้านซาวไอเดียหนองแขมครับ
down. Got me living on a tightrope.
ปีเป็น 7 band นะครับแยก sub อิสระครับ
Down, down, down. Got me going
ระบบสายไฟได้มาตรฐานนะครับ ประมาณนี้เลย ต่อกันเลยนะครับกับระบบไตแอมนะครับใช้ power amp นะครับ 2,800 วัตต์ขับ 12 นิ้วนะครับ1ตัวแล้วก็ใช้ power amp 120 วัตต์นะครับต่อ1 channel นะครับขับเสียงกลางแล้วก็เสียงแหลมนะครับ บอกได้เลยว่าเหลือๆครับ จากแบรนด์โมนาลิซานะครับแบรนด์ใหม่นะครับตัวนี้ รับประกันงานครับความแรง อันนี้เป็นงาน sound นะครับ จะประมาณนี้เลย อันนี้ ใส่มาให้สำหรับลูกค้าต่อยอดในอนาคตนะครับสามารถเพิ่ม เสียงกลางเสียงแหลมได้นะครับโดยไม่ต้องเพิ่ม power นะครับ งานซาวทุกชิ้นนะครับ ตัดด้วยเครื่อง CNC นะครับ อันนี้ผลงาน 90% แล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้ส่งลูกค้าแล้วนะครับ อีกครั้งนะครับ ตัวนี้กับงบประมาณในการติดตั้งทั้งหมดเลยนะครับ 35,000 บาทนะครับ หรือว่าจะลดสเปค เพิ่มสเปคยังไงโทรมาคุยกันนะครับ 0878445789 ครับซาวไอเดียหนองแขมนะครับ ให้ชมงานซาวชัดๆ อีกครั้งนะครับ เสียงกลาง phase plug ครับ 8 นิ้ว เสียงแหลมจานครับ 4 นิ้ว แล้วก็ซับวูเฟอร์นะครับ 12 นิ้วครับ 180 ครับ ไว้ 3 นิ้ว โครงหล่องานประกอบเองครับผม รับประกันตลอดอายุการใช้งานครับ Power Amp จากโมนาลิซาครับ รับประกันความแรงครับผม
I've been watching you.
โอเคครับ ยังไงฝากติดตาม Channel ART-ZA Thailand นะครับ ทางช่อง YouTube นะครับ แล้วก็ Facebook Sound Idea หนองแขมนะครับ แล้วก็เบอร์โทรติดต่อครับ 0878445789 ครับ สนใจผลงานการติดตั้งแบบไหนนะครับ เข้าไปดูได้ที่ Facebook Sound Idea หนองแขมนะครับผม อันนี้ลูกค้ามาจากอยุธยานะครับ พร้อมส่งรถวันพรุ่งนี้แล้ว โอเคครับ คลิปนี้เดี๋ยวลาไปก่อน เจอกันได้อยุธยาครับผม สวัสดีครับ